สวัสดีค่ะ เพจเหรียญโปรยทานแพงสีนะคะ วันนี้เราจะมาพับแก้วน้ำเหรียญโปรยทานสวยๆน่ารักแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก็จะมีริบบิ้นเบอร์สองนะคะ เราจะใช้ลายสีลายจุดสีเขียวนะคะ แล้วก็มีกาวสองหน้าแบบบางนะคะ แล้วก็มีเทปใสค่ะ กรรไกรนะคะ แล้วก็มีเหรียญบาทค่ะ เอามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ความยาว ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ให้เราพับครึ่งแบบนี้ ให้เราพับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วให้เราวางค่ะ หยิบขึ้นมาสองเส้นนะคะ หยิบขึ้นมาสองเส้นหยิบเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองคล้องกันแบบนี้ค่ะ ให้ได้ในลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สามพาดทับแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่ให้เราพาดทับเส้นที่สามแบบนี้นะคะ แล้วหยิบเส้นที่หนึ่งมาคล้องแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้เราก็จะมาทำฐานแปดนะคะ หยิบเส้นนี้เบี่ยงมาแบบนี้นะคะ เส้นที่สองให้เราพาดมาแบบนี้ ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สามเบี่ยงมาแบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นนี้นะคะ ให้เราสอดผ่านมาแบบนี้ สอดผ่านมาแบบนี้นะคะแล้วให้เราเอามือกดริบบิ้นเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นหลุดนะคะ แล้วเราก็จะมาทำฐาน อ่า เราก็จะมาทำตัวแก้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวแก้วแบบนี้นะคะ หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก็ได้ค่ะ แบบนี้ เส้นที่หนึ่งมาแบบนี้นะคะ เส้นที่สองพาดทับแบบนี้ค่ะเส้นที่สามทับมา เส้นที่สี่ทับมาแบบนี้นะคะ สี่เส้น เราจะจับสี่เส้นมานะคะ แล้ววางค่ะ จับเส้นนี้ทับค่ะ วาง ทับ วาง ทับ วาง ทับ ให้หมดทุกเส้นเลยนะคะ ที่อยู่ข้างล่าง ไม่มีที่เหลืออยู่ข้างล่างแล้ว ให้เราวางเส้นนี้ลงไปแบบนี้นะคะ ให้เอามือช้อนริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ฝั่งนี้ก็จะเหลือสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ให้เราหยิบเส้นที่หนึ่งมาข้างในสุดนะคะ เส้นที่หนึ่งเส้นนี้ที่อยู่ข้างในสุด สอดผ่านรูที่หนึ่งมาแบบนี้ เส้นที่สองผ่านเส้นที่สองนะคะสอดผ่านรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สามค่ะ ผ่านรูที่หนึ่งเหมือนกันทะลุออกรูที่สามแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ ได้ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นนะ แล้วเราก็จะได้ในลักษณะ แบบนี้นะคะ เราได้ในลักษณะแบบนี้แล้ว แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราหงายขึ้นค่ะ ให้เราหงายริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เราจะทำการ ข้ามหนึ่งสอดหนึ่งนะคะแบบนี้ แบบนี้นะคะให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ ข้ามหนึ่งสอดหนึ่งนะคะ แบบนี้ สอดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลย ข้ามหนึ่งสอดหนึ่ง แบบนี้นะคะ ครบทั้งแปดเส้นแล้ว แล้วเราก็จะทำ อีกรอบนึงนะคะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งมาก่อนก็ได้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ข้ามหนึ่งสอดหนึ่ง แบบนี้นะคะ ข้ามหนึ่งสอดหนึ่ง ข้ามหนึ่งสอดหนึ่งค่ะ ไม่งงนะคะ ถ้าเพื่อนๆงงหรือไม่เข้าใจก็ เข้าไปดูซ้ำได้นะคะดูได้หลายรอบ หยุดวิดีโอแล้วก็ดูซ้ำๆได้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำตาม เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ได้ในลักษณะแบบนี้ให้เรา ทำขั้นตอนต่อไป ให้เรากด ริบบิ้น เส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ ให้เรากดริบบิ้นแบบนี้นะคะ แบบนี้ ก็ให้เรา กดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ บิดค่ะ บิดริบบิ้น แบบนี้นะคะ มือข้างนี้ให้เรากดไว้แบบนี้นะคะ นะคะเอาใหม่นะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ นะคะ ให้เรา บิดริบบิ้น ฝั่งนี้ไว้แบบนี้ แล้วก็พลิกค่ะ พลิกทั้งสายเลยนะคะ พลิกแบบนี้ เส้นต่อมา ให้เราจับไว้แบบนี้ แล้วก็พลิกค่ะ พลิกทั้งสายเลยนะคะ เส้นต่อมา ให้เรากดไว้แบบนี้นะคะ มือนี้เราก็พลิก บนมาได้เลยค่ะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลย กดไว้ พลิกค่ะ พลิกมาแบบนี้นะคะ เส้นต่อมากดค่ะ มือนี้กดไว้ พลิกริบบิ้นแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลย พลิกค่ะ ท้าย พลิกค่ะ ครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ ให้เราดึงค่ะ ดึงริบบิ้น ลงแบบนี้นะคะ ให้เราดึง ดึงนะคะ แล้วก็ให้เราช่วยเอามือดันแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ดึงทีละเส้นค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดแบบนี้ค่ะ เราก็กดขอบ แก้วแบบนี้นะคะ ให้เราเอามือรีดปากแก้ว แบบนี้นะคะ ลักษณะนี้ แล้วเราก็จะ เก็บริบบิ้นที่เหลือนะคะ ให้เราข้าม สองเส้นมาแบบนี้ค่ะ ข้ามสองมา ข้ามสองมาแบบนี้นะคะ ข้ามสองมาค่ะ ข้ามมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรา จะเหลือสองเส้นนี้นะคะ ให้เราเส้นที่หนึ่งสอด รูนี้นะคะ เส้นถัดมา สอดรูนี้ แล้วเราก็จะมา เก็บริบบิ้นที่เหลือเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาเก็บริบบิ้นที่เหลือเลยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ เก็บริบบิ้นที่เหลือเลย แบบนี้นะคะ ให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ เก็บเลยค่ะ เก็บครบทุกเส้นเลยนะคะ แล้วเราก็จะมา ริบบิ้นที่เหลือให้เราตัดออกเลยค่ะ ริบบิ้นที่เหลือเราตัดออกเลยนะคะ ก็จะได้แก้วน้ำสวยๆน่ารักแบบนี้แล้วนะคะ ไหนเอ่ย แล้วเราก็จะมา ทำใบนะคะ ทำจานรอง ก็จะมาทำจานรองแก้วนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา ทั้งหมดสี่เส้น อ่า หกเส้นค่ะขออภัย <laughs> จะตัดริบบิ้นมาทั้งหมดหกเส้นนะคะ ตัดริบบิ้นมาหกเส้น แบบนี้นะคะ ความยาว สี่ สี่นิ้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย สี่นิ้ว นะคะ แล้วเราก็จะใช้ เทปใสนะคะ เทปใสแปะ ลงไปแบบนี้ค่ะ ทั้งหกเส้นเลย ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหกเส้นเลยนะคะ ทั้งหกเส้นเลย แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ อะไรก็ได้นะคะที่เป็น ลักษณะกลมๆแบบนี้ นี่เราจะใช้กระปุกครีมนะ วาดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จเราก็ ตัดเลยค่ะ ตัด ตรงที่เราวาดนะคะ ตัดให้กลมนะคะ ตัดให้กลม ในรูปลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะได้ที่รองเลย ต่อไปเราก็จะมา ทำ หู หูแก้วนะคะ ให้เราแบ่งริบบิ้นออกเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จะใช้กาวสองหน้านะคะ ใช้กาวสองหน้า ตัดมาสองอันนะคะ นี้ แปะไปที่หูแก้วแบบนี้นะคะ ลอกออกค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราเล็งตรงๆนะคะ ให้เราเล็ง กะเอานะคะ ประมาณนี้ ก็จะแปะ อีกทีหนึ่ง เล็งให้ตรงๆนะจ๊ะ แปะแบบนี้นะคะ เราก็จะได้แก้วแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมา ติด กาวสองหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ แปะตรงกลางแบบนี้ ตรงกลางแบบนี้นะคะ ลอกออกค่ะ ให้เล็งดีๆนะคะ ขั้นตอนนี้ แปะลงไปเลย แบบนี้ค่ะ ส่วนเหรียญบาทนะคะ ให้เรา ใช้กาวสองหน้าเหมือนเดิมค่ะ แปะ ไปแบบนี้นะคะ เอาด้านที่มีพ่อหลวงขึ้นข้างบนนะ จะได้ดูสวยๆ จะได้ดูสวยๆนะคะ นี่ เราก็ใส่ไปตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็ กดลงไปนิดนึง ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาโยนเหรียญจะได้ไม่ต้องปลิวเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจเหรียญโปรยทานแพงสีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ